คีทู
เอาละครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม BoatKrab กันใน Outlast กับ part ที่8ปะ น่าจะ8อะครับ โอเคนะครับ ก็ part นี้นะฮะพี่ก๊อฟไม่ได้อยู่นะฮะผม ซึ่งเป็นอะไรที่ สุดยอดมาก <laughs> โอเคครับผมก็เล่นคนเดียวนะฮะในตอนนี้นะฮะ ส่วน เรื่องการดูใน YouTube นะฮะ ก็บอกไว้เลยว่าดูเต็มจอนะ ห้ามดูครึ่งจอนะ ทำ <laughs> ไมเตียงมีให้ซ่อนวะ โอเคครับ ดูครึ่งจอไม่ได้นะ แล้วก็เปิดเสียงให้พอดีนะ อย่าเบาเกินไป <laughs> โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่า อีโอ้โห ทางนี้มันอะไรเนี่ย อุ๊ย What the โอเค ขอโทษเรื่องนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมเล่นไปสักนิดนึง แล้วกุญแจมันตกอยู่ตรงนี้ โอเคครับ เขาต้องการ โอ้ยเขาต้องการหาฟิว3ฟิวครับ นะ เราต้องไปหาฟิว โอ้ย สุดยอด เฮ้ย อย่าวิ่งดีกว่า ไม่มีอะไร Drive in he hell in the hell the nail ต่อเข้าไปในนิ้ว ต่ออะไรวะ ปึ๊บ สวัสดีครับ frame rate ตกเลย อึ๊บ เก็บ เหมือนได้ยินอะไรวะ นั่นไง อู้ Who are you Who are you ผมปรับความละเอียดภาพเป็น 720p นะของเกมอะภาพอาจจะกระตุกขึ้นนิดหน่อยนะ ก็ขออภัยครับ หรือปรับให้เล็กลงก็ได้ โอ้ย มันเป็นใครวะ ไปแล้วนะ ไปนะ อย่ามานะ ไปดิ โอ้ย สงสัยเฮ้ย ไปนะ ถ้ามันเห็นวะ เฮ้ย อย่าเห็นนะ ดูอีกครั้ง โอเค เข้าไปแล้วครับ อึบ ไอเฮียอยู่ โอ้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 เห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอเฮียอยู่เลยเรา เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ ซ่อนเตียงนี้เลยละกัน มาแล้ว มาไหมวะ ไอเฮียยูเฉยเลย ได้ยินได้ไงวะ อ๋อ สุ่มมาเปล่าวะ อึ๊บ ออกก่อนออกก่อน สวัสดีครับ เอ้าไม่มาว่ะ หวานหมู สวัสดีครับ เฮ้ย อะไร แบตเตอรี่เก็บ ได้7อันแล้วครับ เยี่ยมไปเลย โอ้โห ทาง โคตรสวยเลย ไม่อยู่นะ มาเบาๆเว้ย ฟิว1อัน อันนี้ อึ๊บ ทางแม่ง แต่ละทางสุดยอด โอเค แล้วก็ทางนี้ อ้าว กลับมาเหรอเนี่ย สุดยอด โอเค เราต้องไปทางประตูเนี่ยฮะ อุ้ย แบตอย่าเพิ่งเตือนดิ หมดเฉยเลย เอ้ย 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 รู้ได้ไง รู้ได้ไง โอ้ย ค้างค้าง <laughs> เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเว้ย เอ้ย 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 ได้ยิน รู้ได้ไงวะ ซ่อนเหรอ กูต้องซ่อนอยู่แล้วนะครับ อย่าถามเลย ไปหาเตียงนู้น no ไปนะเนี่ย กลับมาทำไม สงสัยเลยครับ สงสัยอะไร สงสัยอะไร ออกไปได้แล้ว ใช้โอกาสนี้แหละ ไปแล้วนะ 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 ไม่เห็นปะวะ เห็นไม่เห็นช่างมัน ไม่สนละ ไปทางไหนวะ ทางไหนวะ ทางนี้ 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 ไป ขวามือ โอ้ย อย่าค้าง โอ้ย มีเตียง มีเตียง มาไหมวะ มาไหมวะ ฮัลโหล มันไม่น่าเห็นเราหรอกครับ ไม่อยู่ รีบไปดีกว่า ทางนี้ ฮัลโหล อุ๊ย นี่ไงฟิว ทำไมไม่มีที่ซ่อนเลยวะห้องนี้ มาไหมวะ ฮัลโหล อู้แบต คอมโบ 8 อันแล้วครับ มันน่าจะ ไม่อยู่นะ น่าจะนะ อู้หือ แสบ ขอนะ ขอนะปึ๊ด อะไร อะไรมาตีนะ สวัสดีครับ ไปทางนี้ดีกว่า หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ เดี๋ยว ต้องวิ่งสวนกับมันแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล มาดิ มาดิ หลบ เฮ้ย หลบมันน่าจะเห็นว่ะหวัดดีหวัดดี โอ้ย วิ่งมาทางนี้ทำไม ปิดให้นะ โอเค แบตอย่าเพิ่งหมดดิเฮ้ย เร็ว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  เร็ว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  เร็ววิ่ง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  ปิดให้นะ โอเค อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะทางนี้ทางนี้นี่ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาฟิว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 ใส่ฟิวอีกอีกเร็ว กดปุ่มปึ๊บ เอากุญแจมา เอ้า ตกไปไหนวะ เฮ้ยรีบไปดีกว่ารีบไปหา เดี๋ยวแม่งมา โอเค นี่8 นาทีอยู่เลย โอ้ สุดยอด โอ้กุญแจมันตกไปไหนวะ มันตกไปข้างล่างวะครับ ก็ต้องมาดูชั้นล่าง ชั้นล่าง เฮ้ย เสียงใคร อุ้ย มาดูชั้นล่าง มันตกไป อะไรนักหนาวะ ฮัลโหล อยู่นี่เปล่า มีใครอยู่ไหม เฮ้ย ห้องนี้มันกว้าง อุ้ย มีแฟ้ม มีคนด้วย แฟ้ม หยิบมาดิ เงียบๆนะ ขอโทษด้วยนะ กดผิด sorry เดี๋ยว โปรเจกต์ Paperclip อะ Paperclip โอ้ ช่างเถอะ แพ้ไม่ได้อยู่แล้ว โอเคไป แล้วไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ ไอ้กุญแจครับ กุญแจอยู่ไหนวะ ห้องนี้เหรอ ไอคิสไปยัง อุ๊ย ใคร ใคร ตีผมไหม ตีไหม ไม่ตีนะ มาดูห้องนี้ก่อน ปึ๊บ เอาห้องน้ำวะ แล้ว โอ้ย ล็อกอีก ตอนนี้1 นาทีอัดได้1 นาที 50นะ อย่านะ อย่านะ โอเค กดปุ๊บ ได้มาแล้ว Pick up the key to access third floor เอาหายไปไหนวะ หายไปไหนวะ รีบไปดีกว่าครับ โอ้โห เดี๋ยว no no อะไรเรา no อะไร no อะไร อย่า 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 เก็บเอ้ย มาไม่ได้แล้วครับ โอเคครับ เราได้คีย์ไปชั้น3ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย มีอะไรอีกเปล่า ฮึบโดด โดด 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 โอเค follow the blood ตามเลือด ตามเลือด ขอให้ไปทางนี้ เดี๋ยวผมขอไปดูทางนี้ก่อน เผื่อมันจะมีอะไรวิเศษมาก นี่ไง วิเศษมาก 7 เต็ม 10 โอเค เฮ้ย เหมือนอะไรกับปิ๊บ ไม่มีว่ะ โอเค ทางสว่าง เฮ้ย ใคร เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย อ้าว เคาะทีสองทีแล้วก็ไป อุ๊ย อื้อหือ โอ้ ทางนี้มันอะไร สวัสดีครับ มีใครอยู่เปล่า อุ๊ย อื้อหือ อุ๊ย อู้ เมื่อกี้มัน อุ๊ย วอลไรเดอร์ แล้วทำไมตกมาวะ โอ้ย อะไรล่ะเนี่ย มีทางขึ้นด้วย โอ้ย ผมนี่ขาสั่นเลย เฮ้ย ทำไมแถวนี้ frame rate ตกอ่ะ โอเค อุ๊ย มีทาง รูเบลเริ่มเลย ตกมาเนี่ย Follow the blood ชี้ไป โอเค ในทางนี้มันมืด ทำไมมันกว้างจังวะ นี่มันอะไร อ๋อ ฮัลโหล จะตกอีกไหมเนี่ย เดี๋ยว follow the blood ไปทางไหน ห้องนี้ใช่ไหม ห้องนี้ล็อกอีก โอ้ ให้ตายเถอะ ห้องนี้ มาเป็นพลังงานเลย ไปทางนี้ก่อนดีกว่า สวัสดีครับ นี่มีอะไรโอ้ สวัสดีครับ จะมีใครรอดักตีป่ะ ฮะนั่น นั่นกระพริบ ทางนี้ล่ะ ทางนี้มีอะไรป่ะเนี่ย เฮ้ย งง ห้องนี้ไม่ไปละ ผมไปทำภารกิจต่อดีกว่า เฮ้ย เสียงดนตรีครับ มาทางนี้ครับ เอ้า ทางเดิมนี่หว่า มีอะไร โกหก อุ๊ย โกหก ขึ้นเลย ฉันรู้จักลายมือนี่ ประมาณนะ หลวงพ่อ <laughs> เกือบพูดแม่ละ หลวงพ่อมาตินได้ฆ่าผู้ชายคนหนึ่ง และเขียนคำว่าโกหก เขาพูดเกี่ยวกับ ไฟล์ทุกไฟล์ที่หายไป จากในกล่อง The Fact The Record มันดูเหมือนกับการ โอ้ ช่างมันเถอะ แล้วเลือดนี่แบบ สีวิไลมาก ไปดีกว่า Follow the blood โอ้ย แบต สุดยอด โอเค ไปทางนี้ มีใครมาดักตีหัวปะวะ อุ๊ย อือหือ มีต่อหน้าเลยเหรอ เดี๋ยวนะ วาย ใคร โอ๊ะ โอ๊ะ Who are you ตายเลย มันมา เราต้องหนี อีสองตัวนั้นจาก part 3แน่เลยครับ นี่มีเตียง นี่มีเตียง เราเข้าไปไม่ได้ครับ นึกว่ามันจะตีทีละครั้ง โอ้ ที่ไหนได้จิ้มเหมือน part 3เลย เฮ้ย มันลื่นอย่างวะ อุ๊ย มาแล้ว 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 ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ถ้าผมวิ่งนี่มันได้ยินมัน เอ้ย มันได้ยินผมแน่นอน เหมือนไม่มีอีกตัวเปล่าวะ โอเค ปิดประตูให้นะ ปิดเบาๆดีเฮ้ย โอเค เฮ้ย มีอะไร ห้องนี้ เปิดไม่ได้วะ สวัสดีครับ ห้องนี้ โอ้โห frame rate นี้ตกทันที โอ้ หนูตกมาทางไหน เอ้า ตกได้ไงวะ นี่ต้องหาทางขึ้นใช่ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ เราจะขึ้นไปยังไง ทางไหนวะ ไม่มีทางขึ้นไหมเนี่ย โอ้ my god เนี่ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค เดี๋ยวขอปิดประตูให้มันก่อน กระโดด ดีดีไม้ดีดีโอเค โอ้ย ทำไมมัน <laughs> อะไรนั่นหนาวะ อุ้ย ใครพูด ไปครับ นี่ <laughs> ช่อง10นี่ลืมเลยมุกนี้ โอ้ ตาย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  โอเคครับ ไปได้หรอวะ ฮึบ ไม่ยุ่ง เอ้า กล้อง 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 กล้องหนู กล้องเก็บกล้อง เอากล้อง เอาใครเปิดประตูวะ เอ้ย ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเร็ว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 โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นพี่ โอ้ โห กล้องหนูอ่ะ ตก อุ้ย คุณต้องการกล้องเพื่อเดินทางไปสู่ความมืด โอ้ ลงได้ เอาลงได้วะ มันกล้องหนูอ่ะ อยู่ไหนวะ โอ้ย นั่นไง แล้วเราปีนได้เหรอวะ ปีนได้ไหม โอเค หาทางขึ้น แล้วเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมที่มันมีคนเหมือน กล้องอ่ะ โอ้โห ไม่กล้าเลย อุ๊ย แบต อุ๊ย เออ มาใจเย็น Pick up แบตเตอรี่ แต่ที่รู้ไม่มีแบตเลย เอ้ย ไม่มีกล้องเลย ไปยังไงวะ นี่มีแสงสว่าง เยี่ยม อะไรนักหนาวะหมาย โอ้ ตาย ตายห่าน ไปไงวะ เนี่ย นี่ อ๋อ มีทางลง อุ๊ย ฮัลโหล ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย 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 สวัสดีครับ มีอะไรก็พูดกันดีๆ ตอนนี้กล้องหนูหาย หนูขอก่อนได้ไหม กล้องหนูอ่ะ โอ้ย ใจ โอ้ย ขอกล้อง บอกว่าขอกล้อง ดันหน้า โอ้ หนูขอกล้อง ไม่ได้ขอแบบนี้ อุ้ย อะไรวะ คนบ้าเต็มเลย อย่าทำอะไรหนูนะ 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 โอเค อยากได้กล้องแล้ววะ ฮึบนั่นไง ฮึบ ปึ๊บปึ๊บหยิบกล้องอ่ะหยิบไม่ได้วะ หยิบกล้อง หาทางไปชั้น3ครับ กล้องไม่แตกวะ โอเคโอ้โอ้โอ้ เอ้ยยังไงยังไงยังไงกล้องไม่แตกช่างมันดีดีโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไปดิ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  เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย หนีหนีหนีก่อนหนีก่อนโอเค ทางเราได้กล้องคืนนะครับแบต9เต็ม10กระโดดไปทางซ้ายจำได้นี่ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำกระโดดขึ้นโอ้ย ขึ้นไปดี ไม่ได้แดก หรือมันต้องปรับเอฟเฟกต์วะกล้องไม่ถึงจะแตก โอ้ยผมสุดยอดเลยกลัวเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับ texture วะ medium แล้วกัน นั่นไงมันต้องปรับเป็น medium อะครับ กล้องถึงจะแตกโอเคไม่เป็นไรเอากล้องแตกเนี่ยดีสวยดี <laughs> เพื่อความสวยงาม <laughs> ของชีวิตโอ้โอ้กล้องกล้อง กล้องอย่าพึ่ง ปรับเป็น low ดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่เอาครับเพื่อความเหมือนเนี่ย ปรับเป็น medium นี่แหละครับ โอเค เราก็กลับไปทางเดิม แล้วเราก็ขึ้น โอเค เฮ้ยภาพมันเบลอเบลอ มันเบลอเบลอยังไงไม่รู้พอปรับเอฟเฟกต์เนี่ยภาพมันเบลอเบลอ อ่ะขึ้นไป โอเค เราได้กล้องมาคืนแล้วครับ อุ๊ย ไฟ Father Martin โอเค ไปหาหลวงพ่อ follow the blood โอเคเรามาทางนี้นะครับ หลวงพ่อผมมาแล้ว กล้องผมแต่อุ้ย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  หลวงพ่อหายวะ ก็ผมไปถึงไหมเนี่ยโอ้ไม่น่าถึง ทางนี้ดีกว่า frame rate นี่แบบตกสุดยอดเลย ฮึบฮึบโอเค ทางนี้นะโอเคถึงเลยอุ๊อ้อ อาจจะค้างๆนะครับขออภัย
Only one way out. Only one way.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เท่านั้นที่ออกไปได้ เยี่ยม
How do you know you're not patient?
เฮ้ยมันไม่ save วะ จะมีตัวหาอะไรโผล่หน้ามาไหม โอ้ยกล้องอย่ากระพริบ ให้มันตุกๆวะ แถวนี้มันคุ้นๆไหม มันเหมือนทางที่เรามาตอนแรกแต่คริสมันยังอยู่ป่าวะ โอเค saving สวรรค์ทรงโปรด <laughs> โอเคผมก็ต้องขอ ตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะฮะ กลัวแทบตายนะกล้องแตกเรียบร้อย สุดยอดเลย โอเคครับ ก็เจอกันเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมไปกินข้าวเช้ายังไม่ได้กินหาเลยเลย10 โมงนะ <laughs> โอเคครับ ก็เจอกันนะฮะ กับ part ที่9นะฮะ ไม่รู้ว่าจะจบ part ไหน น่าจะประมาณ part 10โอเค ก็ใกล้จบแล้วแหละครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามกับซีรีส์นี้นะ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม แล้วก็บ๊ายบาย เจอกันรอกัน part 9นะครับ สวัสดีครับ